ครับเป็นยังไงกันบ้างครับเมษาแห่งความร้อนขนาดเรามนุษย์ตัวเหม็นๆนะครับยังร้อนเลยแล้วรับนับภาษาอะไรถึงแม้ปลาจะอยู่ในน้ำนะครับมันก็ร้อนเพราะว่า ความร้อนเนี่ยมันลงไปในน้ำได้ง่ายเลยถ้าเกิดบ่อเราไม่ใหญ่พอนะครับ
บ่อกลางแจ้งกับบ่อในร่มแตกต่างกันไงบ้างครับ
การเลี้ยงปลาคาร์ฟในบ่อกลางแจ้งนะครับหรือบ่อที่ไม่มีหลังคากับบ่อในร่มเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันพอสมควรคือถ้าบ่อกลางแจ้งหรือว่าบ่อไม่มีหลังคานะมันจะรับแสงแดดได้โดยตรงเลยนะครับถ้าเกิดไม่มีสุมทุมพุ่มไม้หรือว่าอาคารมาบดบังเนี่ย ช่วงเมษายนนะรับประกันว่ารับแดด 100% เลยฉะนั้นถ้าบ่อมีขนาดเล็กมวลน้ำน้อยอุณหภูมิของน้ำมันจะแปรผันตามสภาพอากาศนะครับก็ฝากไว้เลยว่า สำหรับบ่อกลางแจ้งต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงส่วนบ่อในร่มก็อย่าชะล่าใจเพราะว่าบ่อในร่มมันก็พรางแสงได้ในระดับหนึ่งแต่ ความร้อนมันไม่ได้มาจากแสงอย่างเดียวมันมาจากสภาพอากาศด้วยนะครับถ้าเกิดสภาพอากาศ 38 39 วันนี้ 40 องศาเนี่ยผมว่ามวลน้ำมันก็จะแปรผันไปได้เพียงแต่ว่าอาจจะช้ากว่าบ่อที่ไม่มีหลังคาสำหรับบ่อในร่มก็อย่างที่ลุงบอกเลยว่าอย่าชะล่าใจเพราะว่าในร่มเนี่ยของลุงเนี่ยมีการทดลองสำหรับบ่อที่อยู่ข้างนอกที่ไม่มีหลังคากับบ่อในร่มเนี่ยอุณหภูมิมันต่างกันไม่เยอะแต่นะครับก็คือบ่อของลุงมันเป็นบ่อที่ขนาดใหญ่ฉะนั้นมันอาจจะต่างกันไม่เยอะเพราะว่ามวลน้ำเวลาที่มันจะเปลี่ยน อุณหภูมิเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไวเหมือนบ่อเล็กแต่บ่อในร่มของลุงเนี่ยก็ต่างจากบ่อกลางแจ้งประมาณ 1.5 ถึง 2 องศานะครับ 1.5 ถึง 2 องศาก็ถือว่าไม่เยอะแต่ก็อย่าชะล่าใจไปเพราะว่าเวลาที่ ถึงแม้เราจะมีหลังคาเนี่ย มันก็ยังร้อนฉะนั้นอะไรล่ะที่จะทำให้น้ำมันไม่ร้อนมากก็คือเราอาจจะติดตั้ง cooling นะครับ cooling ถ้าเรามีเงินในระดับหนึ่งนะครับการติดตั้ง cooling ก็ช่วยลดอุณหภูมิของบ่อในร่มได้ในระดับหนึ่ง2นะครับก็คืออาจจะเบาลงมานิดนึงก็คือตัว bucket tower นะครับ bucket tower ก็เป็น ชั้นๆนะครับน้ำก็จะไหลลงมาแต่ถ้าเราอยากจะให้มัน แลกเปลี่ยนอุณหภูมิได้เยอะขึ้นนะครับเราก็มีพัดลมไปเป่านะครับด้านหลังตัว bucket tower นะครับส่วนนะครับถ้าเกิดใครอย่างง่ายๆหน่อยนะครับก็คือบ่อที่มีหลังคานะลุงขอพูดบ่อที่มีหลังคาก็คืออาจจะมีการสเปรย์น้ำนะครับเป็นละอองน้ำเพื่อลดอุณหภูมิหรือว่านะครับเอาแบบง่ายๆเลยก็คือเปิดพัดลมครับคือให้อากาศมัน flow นะครับให้อากาศมัน flow มันก็อาจจะช่วยลดอุณหภูมิไปนะครับไม่มากก็น้อยก็อย่างน้อยๆก็น่าจะมี 0.5 ถึง 1 องศาครับ สำหรับบ่อไหนนะครับที่อุณหภูมิน้ำมันค่อนข้างจะสูงหรือเริ่มจะสูงเนี่ยลุงฝากข้อสังเกตไว้เลยว่าปลาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยขึ้นมาบนผิวน้ำนะครับพอไม่ขึ้นมาบนผิวน้ำสองก็คือปลาเขาจะไม่ค่อยกินอาหารเหมือนคนเราเลยครับเวลาที่อากาศร้อนๆเราก็ไม่ค่อยอยากกินอะไรกินแค่ประทังชีวิตไปแค่นั้นเองครับไม่ได้กินแบบว่าเจริญเหมือน enjoy eating อะไรนะก็คือกินแค่ประทังแล้วก็อุณหภูมิสูงเนี่ยจะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งคือสีดำของปลาคาร์ฟนะครับสีดำมันจะดำไม่มันดำมันจะออกเทาๆแล้วส่วนสีแดงก็เหมือนกันเวลาปลามันขับเมือกเวลาเมือกมันไม่ค่อยมีอ่ะ เมือกของปลามันก็เหมือนเราเอาแลกเกอร์ไปทาไว้บนผิวของสีแดงถ้าเกิดสีแดงของปลามันดูแล้วมันไม่ค่อยสว่างสดใสเนี่ยมันก็เป็นอีกเครื่องเตือนใจหนึ่งที่จะบอกว่าปลาเริ่มป่วยแล้ว สำหรับการดูแลปลาคาร์ฟในหน้าร้อนนะครับก็คือหนึ่งเลยสำคัญเลยก็คือเรื่องอาหารเนี่ยของบ่อของลุงเองหรือว่าในฟาร์มของลุงเนี่ย ลุงสังเกตได้ว่าปลาเนี่ยเขาจะกินอาหารช่วงเย็นๆช่วงค่ำๆดังนั้นช่วงมื้อเช้ามื้อกลางวันเนี่ยถ้าเกิดเราให้ได้น้อยๆหรือว่าไม่ให้ได้ก็ยิ่งดีนะครับกลางวันเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดบ่อกลางแจ้งเนี่ยไม่แนะนำไม่ให้ตอนกลางวันเลยนะครับเพราะว่าอุณหภูมิของน้ำด้านบนกับน้ำด้านล่างต่างกันค่อนข้างเยอะเวลาปลาที่เขาขึ้นมาเนี่ยอุณหภูมิเขาก็มีการสวิงฉะนั้นปลามันอาจจะช็อกน้ำได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วปลาเขาไม่ค่อยขึ้นกินอยู่แล้วนะครับก็คือมื้อกลางวันเนี่ยต้องงดได้ก็งดไปเลยสำหรับบ่อกลางแจ้งนะครับ นอกจากเราดูแลเรื่องอาหารแล้วนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยก็คือการลดน้ำทีนี้การลดน้ำเนี่ยมันมีนัยยะนิดนึงก็คือถ้าเราเปิดจากประปาโดยตรงเนี่ยลุงก็ไม่ค่อยแนะนำหนึ่งอุณหภูมิที่มาตามท่อประปามันสูงนะครับแล้วก็สองยังมีคลอรีนฉะนั้นเวลาที่เราจะลดน้ำอ่ะควรจะมีถังพักน้ำนะครับหนึ่งถังพักน้ำคือช่วยทำให้คลอรีนมันระเหยออกแล้วก็ช่วยลดอุณหภูมิของน้ำได้เพราะว่าถังพักน้ำของหลายๆบ้านก็มีหลังคาคลุมหรือว่าอยู่ใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราลดน้ำก็จะสามารถที่จะทำให้ปลาได้น้ำใหม่แล้วก็ช่วยไป balance อุณหภูมิของบ่อให้ ต่ำลงนิดนึงนะครับ ก็ ไม่มากก็น้อยนะครับที่ลุงแนะนำเนี่ยมันเป็น basic เบื้องต้นของนักเลี้ยงแบบไม่ได้มีต้นทุนสูงนะครับเพราะว่าถ้ามีต้นทุนสูงเนี่ยสามารถที่จะติด cooling หรือว่า chiller เนี่ยได้สบายนะครับก็ไม่ต้องกังวลแต่ถ้าเราต้นทุนเราไม่ได้เยอะนะครับก็ใช้วิธีการแบบง่ายๆอย่างที่ลุงบอกเลยถ้าเป็นบ่อกลางแจ้งก็อาจจะหาสแลนหรือว่าอะไรนะครับมาคลุมเพื่อพรางแสงหรือว่า มีต้นไม้อะไรก็แล้วแต่มันก็จะช่วยลดอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนบ่อที่มีหลังคานะครับถ้าเราเป็นไปได้ก็หาพัดลมมาเป่าหรือว่าสเปรย์น้ำแล้วก็สำคัญนะครับสำหรับบ่อกลางแจ้งแล้วก็บ่อในร่มก็คือการเติมน้ำเพื่อที่จะทำให้อุณหภูมิของน้ำนั้นลดลงนะครับ คลิปนี้นะครับลุงนินูขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงนินูนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับลุงนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้ลุงนินูก็ลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับลากันไปในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ